สวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุมสุขคนครับ โดยเฉพาะ FC น้องอ๊ะอาย สกุณาพร FC หมอลำเสียงวิหค นกพงศกรครับพี่น้อง ล่าสุดครับ นกพงศกรพ่อจ๋าได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วครับ หลังจากที่น้องอ๊ะอาย สกุณาพรเนาะครับพี่น้องเนาะ ลูกจ๋าของพ่อนกนะครับ ได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อนะครับ เกิดประเด็นดราม่าโถมเข้ามาครับพี่น้อง เฮ็ดให้น้องอ๊ะอายเนี่ยเกิดความบ่สบายใจนะครับ จนน้ำตาไหลออกมา แล้วก็โพสต์ตัดพ้อว่า บ่ว่าเด็กคนนี้จะเจอปัญหาหนักแค่ไหน คำดูถูก คำด่าโดยเปรียบเทียบ ปัญหาในเส้นทางเหนื่อยแค่ไหน แต่จงจำคำนี้ว่า อย่ายอมแพ้ครับ นี่คือเป็นคำที่น้องอ๊ะอายได้ตัดพ้อออกมานะครับ หลังจากที่น้องอ๊ะอายโพสต์ไปนะครับ ก็มีแฟนคลับแฟนเพลงเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมายเลยครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เองนะครับ ก็บอกว่าให้กำลังใจนะครับลูก ชมพู่สุภาวดีก็บอกว่าหนูเก่งมากๆครับอ๊ะอายของพี่ชม ตัวเล็กแต่ใจใหญ่มากๆเลยนะ กำลังใจจากพี่ชมนะครับ กันหลายๆคนนะครับ ก็เข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามครับพี่น้อง หลังจากที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปแล้วนะครับ นกพงศกรก็บ่ได้นิ่งนอนใจครับพี่น้อง ก็ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวครับ เป็นนับสิบบรรทัดครับพี่น้อง ได้เห็นลูกสาวนะครับ ได้โพสต์ออกมาลักษณะแบบนี้ก็เกิดความบ่สบายใจ ได้เผยความรู้สึกออกมาเพื่อที่จะปกป้องลูกสาวเจ้าของเองนะครับ โดยมีข้อความว่าจั่งซี้ครับ เพิ่นได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวพงศกรแสนปากดี ที่เป็นภาษาอังกฤษครับ บอกว่า พ่อรู้ว่าลูกไปแอบอ่านคอมเมนต์ดราม่า พ่อคิดตามความรู้สึกลูกจนนอนไม่หลับ แต่พ่อไม่อยากปกป้องลูกผิดๆ ไม่อยากสปอยลูกด้วยการไปด่าไปว่าใครให้ลูก ถึงพ่อจะเงียบไม่ใช่พ่อไม่ห่วงลูกจ๋านะลูก ถึงพ่อจะไม่ใช่พ่อที่ดี 100% แต่พ่อก็สามารถปกป้องและเป็นความอบอุ่นให้ลูกได้ พ่อขอแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญานะลูก ความนิ่งน่ะครับคนเก่ง เรานิ่งก็พอ พ่อเคยสอนแล้วไง เราเป็นคนดัง คนรักเรา 1,000 คน ไม่แปลกเลยที่จะมีคนไม่ชอบเรา 100 คน แค่ 100 คนที่ด่า คนเปรียบเทียบเรากับคนเก่งๆ คนติเรา ไม่ต้องไปสนใจ เก็บเอามาแค่คำติชมมาปรับตัวเรา ส่วน คำด่าคำดูถูกปล่อยให้มันเป็นขั้นบันได ให้เราเดินขึ้นสู่ความสำเร็จนะครับ พ่อเคยสอนหนูจำได้ไหมลูก พ่อบอกตลอดเวลาเล่นอยู่พื้นที่ของเรา อย่ากดไปดูเลยลูกจ๋าพ่อเป็นห่วงหนู พ่อไม่อยากให้ลูกไปเจอ ไปโดนพลังลบจาก FC หลายๆบ้าน FC เขาก็รักใครรักมันครับลูก หนูยังเด็กไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งนั้น เห็นไหมลูกบ้านเราครอบครัวเสียงวิหคเราอบอุ่นขนาดไหน อยู่หลังเวทีเดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตา คนกอดคนอุ้ม ปู่กับย่าก็อยู่นี่ เราไม่ต้องไปสนใจไปแคร์คนอื่น สิ่งที่เราต้องทำและรักษาไว้คือทำยังไง หนูจะเป็นอ๊ะอายคนเดิม เด็กดีคนเดิมคนเก่าของพ่อจ๋าของย่านุของย่าหอยย่าแตงของปู่ย่าของพ่อแม่ ของป้าออย ของครอบครัวเสียงวิหค ของครูบาอาจารย์ของเพื่อน ของพ่อแม่พี่น้อง FC เราแบบที่อีหลาเป็นทุกวันนี้ไปนานๆ สู้กับใครก็ไม่เท่าสู้กับตัวเองนะลูก เราสู้ความคงเส้นคงวาของเราไว้นานๆจะดีกว่า มิฉะนั้นอีหลาไม่ต้องคิดมากนะครับ เอาพลังบวกเป็นที่ตั้ง ตั้งใจแกะเพลงใหม่ๆ แกะกลอนลำม่วนๆ ซ้อมฟ้อนงามๆ ไว้ให้ FC เราได้ชื่นชมก็พอ รักนะลูกพ่อจ๋า รักจนพ่อสามารถรับทุกอย่างที่ลูกเจอแทนลูกได้ ลูกนอนอิ่มๆยิ้มกว้างก็พอ นางเอกน้อยของพ่อและของทุกคน สกุณาพรแปลว่านก นำความสุขมาให้ ดังเช่นเด็กน้อยคนนี้ที่นกนำเข้ามาให้เป็นความสุขของทุกคนครับ นี่ก็เป็นความรู้สึกของพ่อนกจ๋านะครับ ได้ออกมาเผยความรู้สึกกับน้องอ๊ะอายนะครับ พอหลังจากที่บอสนกพงศกรได้โพสต์แล้วนะครับกลับมาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์อีกว่าคำเตือนอ่านให้จบก่อนเม้นนะครับ และอย่าเม้นเพื่อแซะใคร ให้กำลังใจลูกผมกับพ่อขอบคุณครับนี่ครับเพิ่นก็ได้มาแสดงความคิดเห็น หลังจากนั้นแล้วน้องอ๊ะอายก็ได้มาขอบคุณพ่อจ๋านะครับ ขอบคุณค่าพ่อจ๋านี่ครับ เป็นความรักความห่วงใยของพ่อนะครับที่มีต่อลูกนะครับ ซึ่งเพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจเพิ่นก็ได้บอกได้สอนได้กล่าวนะครับ แล้วก็มีแฟนคลับ FC นะครับเขามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามครับอย่างเช่นนี่ครับอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะครับเพิ่นก็ได้โพสต์ว่ากำลังใจนะลูกนะครับพร้อมสาวออยนี่ก็นะครับป้าเพิ่นก็มาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นว่า เวลาพี่จ๋าบอกพ่อจ๋ารักถึงบอกถึงสอนหนูนะลูก ป้าจ๋าเชื่อว่าหนูก็รักพ่อแบบที่เราเคยอยู่ รักพ่อจ๋าย่านุย่าหอยย่าแตงครอบครัวเสียงวิหคให้มากๆนะ ห่วงใยอยู่ห่างๆเสมอกลับมาบ้านป้าจ๋าจะพาไปเก็บเห็ด แล้วก็อ๊ะอาย สกุณาพรเนาะ ก็ได้มาขอบคุณครับป้า ผู้นี้ก็ว่าเด็กน้อยโตแค่นี้ทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับ อีหล่าทำให้คนรู้ว่าหนูบ่แม่นเด็กน้อยธรรมดา ภูมิใจในตัวหนูแทนพ่อจ๋าเด้ กำลังใจเด้อครับน้องอ๊ะอายคนเก่ง ผู้นี้ก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ เข้มแข็งอดทนเหมือนภูผาที่สูงตระหง่านต้านแรงลม รักนะคะหนูน้อยคนเก่ง สู้ๆนะคะคนเก่ง ผู้นี้ว่าอีหล่าน้อยเก่ง ย่าขอเป็นกำลังใจจ้าลูก เพลงอีหล่าม่วนแฮง เทิงฟังเทิงแชร์จ้า ผู้นี้บอกว่าคำสอนคำแนะนำของพ่อจ๋าจะทำให้หนูมีกำลังใจและเข้มแข็งขึ้นนะครับ หลานสาวตัวน้อยของปู่อ้วน นิ่งวางเฉยแล้วจะผ่านมันไปครับ ผู้นี้ก็ว่า ฮู้แค่ว่าอีหล่าน้อยคือที่รักของ FC และทุกคนในครอบครัวเสียงวิหคก็พอนะลูก บ่ต้องไปสนใจคนอื่น ครับผู้นี้บอกว่า อีพ่อจ๋ากะตาฮัก ลูกจ๋ากะตาแพง เชื่อคำอีพ่อจ๋าเด้อลูก อย่าไปใส่ใจคำพูดไม่ดี ตั้งใจและทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วสักวันหนึ่ง คนที่ว่าเฮาในทางบ่ดีเขาจะแพ้ภัยตัวเอง ครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นครับ ก็เป็นกำลังแรงใจให้กับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค และก็บอสนกพงศกรนำกันแล้วกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ให้ผ่านพ้นนะครับ เรื่องดังกล่าวไปให้ได้ กับพ้อกับบ่าวเอในคลิปต่อไปก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ